เทคนิคพิเศษให้รูปเราหมุนตามเข็มนาฬิกาเก๋ๆแบบคลิปนี้ตัดต่อง่ายๆด้วยแอป CapCut ทริคและเทคนิคดีๆแบบนี้มีสอนในกลุ่มเรียนไลฟ์ย้อนหลังสนใจเข้ากลุ่มเรียนแจ้งแม่นกได้นะพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะเจ้าคะ ให้เราเข้ามาที่แอป CapCut กดบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะคะ แล้วไปที่ Library search หาหัวข้อที่ชื่อว่านาฬิกานะคะ แล้วก็คลิกเพิ่มมา ปรับอัตราส่วนให้เป็นขนาด เก้าต่อ สิบหก และติ๊กเครื่องหมายถูก แต่ที่ฉากนะคะ แล้วก็ขยายออกมาแบบนี้หนึ่ง แต่ไปที่ฉากหลังตัวนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่ระยะเวลาที่ สิบหก วินาที เลื่อนคลิปกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วไปที่คำสั่งที่ชื่อว่าคำสั่งคัดลอก เราจะคัดลอกเข้ามาอีกหนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็เก็บเข้าไปก่อน มาที่ก้อนแรกนะคะ แล้วก็ไปที่คำสั่งที่ชื่อว่าคำสั่ง คลิกย้อนกลับ ไปที่คำสั่งภาพซ้อน คลิกเพิ่ม overlay ไปเลือกรูปภาพของเรามานะคะ เลือกรูปภาพสวยๆของเรามาหนึ่งรูปแล้วคลิกเพิ่ม เมื่อเราได้รูปภาพมาแล้ว ไปที่แปลงร่างสอง ไปที่ปรับอัตราส่วน ให้เป็นขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นขนาดหนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้ว เราติ๊กเครื่องหมายถูก ย้อนกลับไปที่คำสั่งมาร์กแล้วไปที่มาร์กวงกลม ปรับรูปภาพของเราให้อยู่ในวงกลมแบบนี้เลยนะคะ เลื่อนรูปภาพของเราไปให้อยู่ที่ระยะเวลาที่ สิบหก วินาที แต่ไปที่รูปภาพนะคะ ฉากหลังไปที่คำสั่งภาพซ้อน เขาก็จะลงมาซ้อนกันด้านล่างแบบนี้ แต่ไปที่รูปภาพให้ขึ้นขอบขาวแล้วใส่ keyframe ไปหนึ่งเม็ด แล้วไปที่คำสั่งที่ชื่อว่าคำสั่ง Mark นะคะ ไปที่ Mark แนวนอน แล้วดัน เส้น Mark มาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วคลิกไปที่การปรับแก้ คลิกไปที่หมุน ให้เขาหมุนมาที่แบบนี้ก่อนเลยนะคะ แล้ว ให้เราเลื่อนเส้นแบ่งฉากมาที่ระยะเวลาที่ แปด วินาที แตะไปที่หมุน แล้วเราหมุนเขานะคะ ไปทางด้านซ้ายแบบนี้ ให้เราเลื่อนมาที่ระยะเวลาที่ สิบสี่ วินาที คลิกไปที่หมุนอีกนะคะ แล้วเราก็จะหมุนเข้าไปทางด้านซ้ายอีกเช่นเดียวกัน สองร้อยเจ็ดสิบ องศาแบบนี้ ติ๊กเครื่องหมายถูกก่อน ติ๊กถูก เลื่อนมานิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ keyframe ไปหนึ่งเม็ด คลิกไปที่ mark เลื่อนเข้ามาแบบนี้หนึ่ง แล้วติ๊กเครื่องหมายถูก คลิปที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ลองไปทำดูนะคะ เทคนิคดีๆแบบนี้แม่นกมีสอนในกลุ่มเรียนไลฟ์สดย้อนหลัง ใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม แจ้งแม่นกไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ